โอเคทุกท่านในที่สุดก็มาถึงวันที่เราจะกลับไม่อยากจะกลับเลยยังอยากอยู่ต่ออีกนิดเนาะบ้านเรามาอยู่นานแค่ไหนก็เหมือนอยู่แป๊บเดียวอะไรประมาณนี้โอเคก่อนกลับนะคะเราก็จะขอขอมากันต่อพ่อแม่นะคะงั้นเราไปเอาดอกไม้กันคาในวิดีโอี่กป็นว่านั้นท้าคารเมอร์น้ำรันขึ้นค่ะเนาะย้อนเบอร์เซนนันแล้วมือไปมือนี่อ็กันต่อก่อนเลยค่ะเนาะหึงตันในก็มันสั่งว่ามาแก้นนแกันนะเพราะฉนนันเขาก็เอาหมอก ทุกครั้งก่อนกลับแน่นอนเราจะตั้งกันตตอรอะไรแบบนี้พ่าว้อมซ้อค่ะซ้อค่าซ้มม่ะนอนข้าบป้อมนอซ้มค่าซ้อม่าไปลยมุดลอยอยู่ดีกินหวานล่ะซ้อ่่าสาธุ่ะซ้มม่ากันนี้คือสุดดีมาเด็ดกว่านี้ข้าวตาในกามนี้

ีตามความเะอภิรัิจที่ชอบเสพน่าสถาสรึเขาใส่เสียติคั่นเองนี่เรื่องบ้านหลงเงีปูหนาวเยอะอ่ะก็กดดูปูปูไปไปไปก็กดติคั่น yani ปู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 ปกินเผ็ดเล้ยงกันเลเลี้ยกันเละ

ได้ได้ได้ฉุันลยส้มค่ะส้มค่ะให้ให้เป็นพ่อจริงทุนไดเมื่อยหนเดี๋ยวเมื่อยโอเคเมื่อยาวอ๋อด้วยกบอิดเข้ามาบายโอเคเมื่อค่ะ Nanh ăn xong mặc ngay ngon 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 cho mà ngon ngon ไอหมาภาพเลยะบ๊ายบายตางเลยไปเลยกแค่มาบ๊ายบายเล็บ right. ๊ายบายบ๊ายบายนี่ปาดาราเยวาเนยปลุกัษเือเลยบ๊ายบายอยู่ีกินว้โอเคอขึ้นมาปีมาไนคะเนนี่โอเคบ๊ายบายบสาธุบ๊ายบาย เมื่อไปคาเล่วัวไปคาเล่เมื่อเมื่อแสงยิ่เมื่อเมื่ออยู่ซ้ำอุซ้ำเมื่อเมื่อแรงเมื่อเมื่ออยู่ซ้ำอุซ้ำเมื่อเมื่อแสงยิ่งเมื่อเมื่ออยู่ซ้ำอุซ้ำเมื่อห่างไงห่างไงหูห่องไงหูวัวไปคาเล่ค่ะอ่าวัวไปคาเล่ เราออกจากที่บ้านนะคะบ้านนานางเป็นเวลาเก้นามงเฮ้ยเอาแคบสินตัวก่อนไม่ห้เกิดกวาไม่ยากค่ะขาเมื่อวัอนโลก,ต,กต่างปขอข้างมาแมาแทงเนอตอนกลับนะคะมีหลานเพิ่มอีกสองคนเพิ่มหนึ่งคนจริงทุ่นก็กลับด้วยแล้วก็หลานชายหนึ่งคนนะคะกลับไปช่วยงานที่แสงโอเคไปดูกันว่า ระหว่างทางจะเป็นอย่างไรนะคะเรามาเดือนหนึ่งเต็มๆที่นานางท้ามาดีน้านางเต็มหนึ่งเล่นเต็มเมือไหนหก็เมื่อขึ้นหาเนาะอ้ใจปวดดังเตะแผ่นเสื้อไหนข่าวง่าก่อม่ได้ทอมเนาะมีเรี่ยงพ้องอ,ะอ่ะอเราไม่ได้ฟังข่าวเลยเพราะไม่มีสัญญ,ญาณอินเทอร์เน็ตมือถือเลยไม่ได้ ไม่ทราบเลยว่าตอนนี้เป็นอย่างไรค่ะโอเคกลับได้กันนะคะมื่อซ้ำกันคะ่ะเป็นอะไรสิงเุินมาอยู่ขึ้นเกีียงเหรอเ<ะ> <c oughs> สีงยงเงียบเดเมื่อเยาค่ะ,คะอันนี้วัดนานางน,นะคะเริ่มจะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าบ้านเมืองไม่สง,งบเ,<อ>เลยทำให้ลาช้า ก็เลยยังไม่ยังไม่สมบูรณ์ค่ะแต่ก็ขึ้นวัดใหม่แล้วนะคะย<า> <c oughs> ังกอลูกพ่คอค่ะพ่อคอยมาให้ทั้งนั้นเอปปเอพ่อปมมเปโลว่า่อเปโลหมอเฮียงค่ะมาต้าค่ะามะาตาใกลค่ะเมื่อนู่นอู้มื่อนู่นอู้เอค่ะ เมื่อคะ่ะกลับบ้านนี้ครั้งนี้คือได้วิดีโอน้อยมากแต่ก็โอเคได้ถ่ายอยู่นะคะทุกท่านอาจจะไม่สมใจสักเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องดูแลลูกก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายวิดีโอนะคะและขาวหน้านะขานะราวหน้ารอให้ลูกโตกว่านี้อีกแซงยืมแซงยืมย eating sugar no, <Daddy. S 1> telling l i e เเป尼亚มาตส์ทุ่งนาสวยมากตรงไหลเล่งน,นะคะเราจะได้เห็นเม็ตบางภูเขาแบบสวยเลยโ <c oughs> ชคดีมากเลยนะคะทุกท่านก่อนกลับคือฝนไม่ตกทําให้น้ําตรงนี้ไม่เยนนอะนะคะนีฝนตกแค้ก็ให้ใช้น้ำนอกนะเ่อไม่ใ้เา จุกับนี้คือจะมีอยู่สามที่ค่ะจนถึงน้ำปองนะคะจากนานางไปถึงน้ำปองถ้าเจอเส้นไหนก็จะมีอยู่สามตีค่ะต่อนั้นน้านางต่อก็ถึงน้ำปองค่ะเมื่อกูบอกได้เลยมีหาหกเจ็ดตีไวมาในได้แคนอินเมื่อก่อนนะคะประตูแบบนี้คือมีอยู่ประมาณห้าหกเจ็ดที่เลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่อยยังชั่วหน่อยมีแค่สามที่เองโอเค,อเคก่อนกราบนะคะเ,คเราจะไปขอขอมาคุณลุง ไปเซมากันต่ออะไรแบบนี้ภาษาไทยโมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเมื่อกันต้อลุงเฮาเห็ดหมันตัางปา,างเขาเม,มื่อกันโทำไมถึงต้องขอขมาอะไรแบบนี้เพราะว่าเรานานๆานานมาทีใช่ไหมคะเรก็เลยไม่ได้ขอขมาเลยเพราะฉะนั้นคุณลงุงคุณป้าคุณอาอะไรแบบนี้เราก็จะขอขมาแทบทุกคนเลยค่ะ ภูเขาทางนู้นสวยมากเรามาจากทางด้านน,น้นคือก็กําลังจะเข้าหมู่บ้านนาก,กาซานนะคะทอนที่เดเข้าในวันนาก,กาซานเส็นทางเข้าในตากัในเดนอร์ออลเลยปีสวยปีข้อเป็นทางเขา้านาก,กาซานนะคะสุดยอดหนักมากต้องใช้โฟร์วิวตลอดทางเลยเห็นไหมคะจะมีน้ําขังคนถนนเยอะมาก ถ้าหากว่าฝนตกหนักกว่านี้คือจะหนักกว่านี้เลยอันนี้เบาๆตัวฝนตกแังต่เป็นตังติดนักแข่งได้ะเนาะโอเคแน่นอนที่เราต้องมาขอขม,มาก็จะเป็นคุณลุงกับคุณป้าค่ะที่บ้านนี้ทีเห็นใ้ฮะเนาะป้าเดี๋ยวให้อางเอาก็วยเตาอไว่ออออวกินห้างป้าเหะอว่กิน มีไฟหาปันมีไฟหาปันอู้มิว <c oughs> ปันหมาอ๋อ <c oughs> ปันมิวเล,เล,วเลวเี่ยวูู้อะไรวันเลยน่าหนอเลยจะเอาปลาปันมือวันนะี้ปลาแห้งทุกท่านจำเก่งโค้ดเละบอกว่าไม่เอาไม่เอา,าก็จะให้

พีาวันม่ันมึงสุด็น่มาดีดีค่ะเนาะโอเคเนาะวันอังริมอะเมื่อค่ะลุงโอเคสัคารสัค่ะอตีเนาะวันังริมอะเมื่อค่ลุงโอเคสัมคาะสัมคารเมื่อปะ ม, right. มีอีกที่หนึ่งนะคะทุกท่านแล้วก็เหลืออีกที<_<_<_่ส mm, mm, ุดท้ายเท่านั<_<_้นเองค่ะมีแทงตีงค่ะแล้วก็ย่กระเดมมีแทงตีงกำลินสุดค่ะ ในเียนะนม่ตด้วยจัอแลวั้ง่อาอ่าสีมันกวางาติดล้อไปไม่ได้เรามีหิมตังต์แหกอปรกวาอะไรฮะนะที่สุดท้ายเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเปิดแล้วนะคะจากนี้ไปเลนซอดหรืออะไรเปิดแล้วกัไเลยด้จ้ะไม่ได้แม่นแล้หรอกนี่ 因为你管他。 มีตังค์้านะ่มีตังค์เอ้ยมาเจอพี่น้องที่หมู่บ้านนะคะกำลังซ่อมถนนเอาทรายมาปูถนนกันค่ะเยอะมากเนอะ <c oughs> อืม <c oughs> เุาเดียเเเด๋ยวล่งกว่เยอะ คือนังนเลยนี่ไนเมคนั่งเช่มั่งตลั้งกวางเลยโอ้าจาสดพี่น้องต้องแซงทงนันต้อคนช่วยกันเยอะเาชาวบ้านชาวบ้านมันี่ยพีน้งเมตังเหิงเลยสาธุเนี่ยล่ะ 선물도 <목소리도> 거 เป็นพี่น้องในวาในสซนวาจอยกันเฮ็ดตังค่ะ้เชื่อมแก้วถ้าเร่มมาจักรันน้เอก็ไม่ตั้งเลยต้องมามาจักรันี่ถุงค่ะมีผู้ใจบุญมาเอาน้ำมาให้มาซ่อมให้พูดมาให้ผู้ที่มาชาวบ้านที่มาซ่อมถนนลูกนลูกขาวไปอย่างคันันฟองเพอออวกสี่เนยนะลูกก็ลุกี่กอกเอาเข้ นีเยตอนนี้มาติดอยู่ที่บ้านวันเซนะคะพอมาติดอยู่ที่นี่เพราะว่าพี่มีพี่น้องในหมู่บ้านกําลังซ่อมแซมถนนตอนนี้ทุกคนกําลังช่วยกันเอาทรายนะคะใส่รนที่เป็นหลุมเป็นหลุมบนถนน ซ่อมแซมถนนนั่นเองเยอะมากรถก,ก็เยอะมากทุกคนในหมู่บ้านก็เยอะมากด้วยร้อนมากเราก็เลยต้องลงรถแล้วก็มาสักตรงนี้ตอนนี้คือใกล้ถึงน้ำปองแล้วค่ะเป็นเวลา11บอ,โ,อโมงกว่านะคะมาติดอยู่ตรงที่พี่น้องช่วยกันซ่อมแซมถนนประมาณ45หนาทีแล้วก็ระหว่างทางมาขอขมาคนลุงกับคนป้ากะฉะ่ั้นระหว่างที่ จากนานางมาถิงน้ำปองนะใช้เวลาไปหลายชั่วโมงเติมท้สองก็อาเฮาขอทมาเมาสังกร่คะเดีมาลามนนแก็ดูเมื่อค่ะซ้อมค่ะซ้อมค่ะมาก่นเนีบเมือก่อนเน็นี่จะเป็นเส้นทางจากน้ำปองไปลาเซียแล้กเดินเส้นดางลุกน้ำปองไปลาเซีย นี้แบบว่าค่อนข้างคดเคียวนิดนึงนะคะทุกท่านสุดยอดจากคนที่ไม่เคยมารถก็จะเมารถหน,หน่อยหน่อยมาซื้อกระเป๋า เวอีกหมู่บ้านหนึ่งก็จะเป็นบ้านพิไศยกับพี่ชา ติเขาจะเก็บตังแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีเก็บค่าทางค่าผ่านทางแล้วนะคะทุกท่าน,นกินน้ำมียม่กินน้ำเ,เคยได้กินน้ำวิถุรีนันทท้องมีงแแล้ววะที่นี่เปลี่ยนเป็นสถานที่ขายของขายอะไรขายกล้วยขายถั่วลิซงต้มอ,อะไรแบบนี้ไม่ต้องเสียค่าผ่านทางแล้วนะคะปกติแล้วเราจะ ้เสียประมาณ800จาตต์ค่ะตีแน่นๆมีตีเป็นทางเลี้ยงเก็บกลางนะคะบุกบักแก้ตีไมาเซ็งกางเทียบตา้งเนี่ยตอน,นนี้คือเจอหนองหมอน่เลยปกติที่หนองหมอนนี่จะคึกคันมากแต่ว่ามาคราวน,นี้คือีย,ยบมากีย,ยบแบบผิดปกติเลย เท่าไหรสีแห่งเจตปากสีแห่งเจปากเลงลิตาสีแหงเจปากที่นี่น้ำมันรถ95นะคะ4,700ันจ็อัดเงินพม่าค่ะตกเงินไทยเท่าไหร่จ๊อประมาณประมาณ60เนาะไม่มีไม่ไม่ถึง50 60 6บบประมาณ60บาทเงินไทยค่ะบดิสละ60บบาทเงินไทยโอเคเดินทางกันต่อนะคะทุกท่าน 那么想看。No, นี่พี่น้องเขาเขาลัดว่าต้องคามไลคามไลยังไงเนะาะกค่หนว่าเป็นโคมันเจใต่ไลเพราะว่าอักลักในเขาปันไตยอยู่ค่ะถ้าหากว่าไม่หนักนะคะเขาก็ให้ใช้ได้อยู่นะคะบนพัดกคาะ เส้นสิบยอดนในเี่นียเอะไรต่อนั่นทีบเปลี่ยนาะแลคือใช้เส้นทางนี้เนาะเวลาไปย่างกุ้งมันจะเลยอะไรแบบนี้เนนี่คือเปลี่ยนแล้วไม่ใช้แล้วนะคะเส้นทางจากสี่้อจอกแม่แล้วก็ที่กรงเทพที่เส้นทางคดเคี้ยวที่สุดตรงโน้นคือเสียแล้วเพราะฉะนั้นไปไปไม่ได้เส้นทางนี้ก็จะเปลี่ยนป็นไปไปทาง ต้งจีแทนแล้วก็เจู้่แทนอะไรแบบนี้ค่ะนีอยู่มี่อยู่อ่ะตั้งขว่างกจะเปินตั้งรัดเดยหนาะตั้งรัดเดยวหน่มา,ากกว่าอย่างหนาข้าฝนเนี่ยช่วงมีจริงๆก็มีทางรัดแต่ว่าเส้นทางรัดในช่วงฤดูฝนทุกท่านก็น่าจะทราบดีขนาดไม่ใช่ฤดูฝนนะคะยังไปลำบากเลยเอาไี้คือใกล้ถึงเส้นทางแยกไปน้ำรันแล้วค่ะ แยกสีปอน้าลันนะคะแล้วก็จำได้ทิ้งเส้นทางเส้นด่างเ,เทอีกว่าที่น้ารันค่ะเราจะถ่ายถึงเส้นทางแยกตรงนี้ไรอ่ะตอนนี้คือถึงเส้นทางแยกแล้วเราจะถ่ายถึงเท่านี้ตอนนี้ถึงเส้นทางแยกไปน้ําลันแล้วค่ะถ้าไปตรงๆกันเป็นสีปอนะคะไปสามมองสิ 17. นาทีนะคะถึงทางแยกไปสีปอแล้ว ามโมงสิบเซ็นม่นิก็ถออึงดังแยกดังเพกว่านน้ำรันท่านะคนเยอะมากยโอเคทุกท่านพอใกล้ถึงน้ำรันนะคะฝนตกฝนตกแดดร้อนมาตลาดทางนะคะมาเจอฝนแล้วว้เฮแดดไปมาดังวันก็ฝนตกอารโต้ยังหัโหนเฮอ,อ ฝนตกนักมากสจิกางันก็ฝนตค่ะสี่สบห้านาทีนะคะถึงน้ำรันแล้สี่โงสบหาไมก่อถึงน้ำรันยาวขาเออโอ shepherd shepherd ้น kay ้ำรันฝนตกเนาะเมื okay. ่อกี้ฝนยังตกอยู่เลยคนไกาฝนนั่งตึงตกโผล่น้ำในดิมตกค่ะตกเป็นตีเป็นตี ยังวัดตะลุงอ๊น้องอ้อนาะยามีเสอยงสังอันถึงน้ำลันยาวแสงยิ้มแสงยิ้มค่ะ Are you happy Yes Yes เ้เ้แสงยิ้มมีความสุขเพราะว่าถึงน้ำลันแล้วขายามสีมองซิมฮาไม่ได้ถึงน้ำลันยาวค่าเย่กัดการละ ฉันคือดูเพราะว่าห้าโมงหกมงจะไหนเปินปันเข้าวาค่ะนะว่าเป็นกาหลาสังหลาจะไหนตีน้ำรันปันทั้งาม,ม,าามากเนาะถ้าหากว่าเลยประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะคะจะไม่ให้เข้าน้ำรันแล้วแม้ว่ามว่าจะเป็นอะไรก็ก็ตามเพราะฉะนั้นเรามาถึงก่อนคือถือว่าโชคดีมากเลยวันนี้ขอบคุณพี่แซมที่ไปส่ง โชคดีมากถ้าไม่มีพี่แสงคือเราจะกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าโมาขับรถไม่เป็นไหนส่ลูกอะไรแบบนี้ก็เลยลำบากมากมากที่สุดเลยโอเคถึงน้ำรันแล้วนะคะทุกท่านในวิดีโอนี้เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก่อนถึงน้ำรันเยาวค่เนาะในชบกันใหม่ในวิดีโอหน้นะคะ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ่ะ กเคกลับสู่ชีวิตหมดปกติอะไรประมาณนี้มาอยู่มันเก่าขึ้นโ้นอนเนาะมานานาปลับหม่ไหวกับนานๆครางนี้แบบว่าเวลาเร็วมากทุกท่านน่าจะพอใจไม่น้อยที่ได้กลับนานานะคะแต่ว่าเจ้าของยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เพราะว่า ไม่ได้ทำอะไรแเต็มที่เต็มที่เลยโอเคเดี๋ยวคราวหน้าแล้วกันค่ะพอมาถึงบ้านทุกคนเป็นแบบนี้เดียวเงเี้ยวับมาถึงบ้านแล้วกำนังไหวอยู่ตรงนั้นก็มีแต่เน็เยอะเามาเลยมาเอามือเกาหมออ้าลูกคนณนังคนละ 啊！